โว้
เดี๋ยวอย่าไปพายแห้งเอา
ยังเอาขี้มันไหลลงเหรอ
พี่พี่พี่เบิ่งปากหูเบิ่งปากหูเห็นบ่ให้พี่น้องเบิ่งปาก
ห่วยก็จะให้พี่น้องเบิ้งนี่แหล้วใส่ใส่
ขวดขึ้นมายังเปียกๆอยู่นี่นะ นี่โอ้ยคุณครับ
อันนี้อันสิคากพี่น้อง
ห่วยบ่ดีบ่ล้านจังไหนขวดไม้ดินสไลด์ลงมาเห็นบ่
อืมโอ
คุณนะโอ้
้
ยหูยละให้เบิ่งเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งนี่นะขวดไม้ดินพังยาวๆอยู่ครับ
ข้างตัวเอาผ้ากว้าไปใส่เหรอ
ว้าว
ครับผมมันอยู่ใต้อันหากอันนี้
บอกยากเลย
นี่ล่ะเขาเอิ้นเนี่ย
จะเปรียบจะเปรียบเทียบความไม้ของดินมันขวดเห็นบ่เมื่อคืนนี่ครับพี่ในเห็นบ่นี่แล้วพี่น้องสังเกตเพิ่นขี่ไปครับคุณ
เออเออเออ เอาหัน
เห็นเบิ่งคนนี้
นี่นะครับปากหูก็ได้ สวัสดีครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม คือเก่าครับพี่น้องฤดูกาลนี่ หากองเขาหนุ่มกับเฮียหนุ่มคือเก่าครับมาคำคำคือเก่า ส่วงนี้กับพี่แห่เขาสิงอยู่ ผู้อยู่ข้างหลัง ตื่นสองมาก็มีแต่สิ ตึกแต่แห่ เนี่ย จากสิคือบ่คือดอกพี่น้องย่ามก็เริ่มอึดเนี่ยล่ะ
งานพับไปตรงนี้
ผู้นั้นสิอยู่ตัวหน้าคันแม่นสิมี ทางไหนน้อหนูหลายครับพี่น้องส่วนหนุ่มบ้านป่าไปเนี่ย
โอ้ยเว้าไรหนุ่มหมดปลาส่วนแล้วบ่ไปเขาเจ้าสิว่าอยู่
นี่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 
เว้าคือ
เนี่ย เอาเขามาเกี่ยวหญ้าค่าแต่ย่ำได้อีกนี่ ปุ่นน่ะควายมันไม่ไหมตัวนี้แต่ว่าแตะกอนฝนปุ่นนี่ล่ะ นั่นนี่นี่ไม่ไหมอยู่บ่
โตไม่บ่
ฝนตกใหม่ๆครับผมมันจังสิหาง่ายนะ ปุ่นเขามาเกี่ยวหญ้าค่าออกผู้ใดมาจังให้แท้
อ้าวเขาเจ้าเกี่ยว มุ่งให้มุ่งหน้ามุ่งหัวมุ่งเสียงเขาเจ้า นี่อยู่บ่ควายในควายหนูนี่เนาะ เสียเวลาซื้อหัวซื้อเฮีย ห่วย บ่แม่นแม่นหรอบ่
ใส่เดียวนี่เขาวานสิไข่ก็ตึกเฮียคนนี้
โว้ยพี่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 บานมาพี่
ใส่
โอ้ยควันเมื่อคืนนี่ได้นี่
ว้านโว้
เดี๋ยวอย่าไปพายแห้งเอา
ยังเอาขี้มันไหลลงเหรอ
พี่พี่พี่เบิ่งปากหูเบิ่งปากหูเห็นบ่ให้พี่น้องเบิ่งปาก
ห่วยก็จะให้พี่น้องเบิ้งนี่แหล้ว
เบิ่งปากหูครับเบิ่งดินเลยขวดไม่ไหม้แน่ไหลลงไปเบิดอ่ะ โอ้บอกยากเว้ยหมอนี่
โอ้อยากให้พี่น้องเขาเบิ้งพี่น้องครับผม
พี่พี่พี่โอ้ ยพี่ครับ
ขวัดใหม่ๆเลยนี่
ขวดไม่ไหม้
นี่ละนุ่มบ้านป่าว่าฝนตกแล้วมันสิหาเบิ้งง่ายครับผมหมองมันมีบ่มี
พี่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  พี่ขวดพ่นเลยนี่เปิดซิ่งเลยพี่พี่น้องเอ้ยดินใหม่ๆนี่
ใส่ใส่
ขวดขึ้นมายังเปียกๆอยู่นี่นะ นี่โอ้ยคุณครับ
โอ้ยกล้องก็คือบ่โฟกัสใช่ป่ะ
พี่พี่พี่ พี่เดี๋ยวหนุ่มมาตามมาเบิ่งขวดนี่ครับขวดใหม่ๆเลยบุญ
ใส่
เบิ่งปากคู่โอ้
พูดแห่งตาตีตาล้านคือเออแนวนี้อันสิคักพี่น้อง
ย เบิ่งที่ละ ห่วยบ่ดีบ่ล้านจังไหนฝนตกขวดใหม่เบิ่งเอาดินให้พี่น้องเบิ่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 งนี่ครับ
เออ
นี่เบิ่งเลยขวดใหม่ๆเลย
โอ้คือคักแต่ขั้นนี่ ว่ากันเขาบ่เกี่ยวหญ้าข้าวออกที่แห่งสิคักได้เฮีย
โอ้ยขาดเสียแล้ว เดี๋ยวสอกหาเบิ่งครับเดี๋ยวจังสิกวางสอกเบิ่งอีกก่อน
ส่องสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
อือสอกเบิ่งก่อนจังสิกวาง
ก็มีมันมาเบิดล่ะนี่
นี่สิกวาง
ทีนี้อยู่ทางใน จากประสบการณ์มันครับผมพี่พี่พี่โอ้โห
นี่ว่า
มีมีมีพูด
โอ้ยขวดใหม่ๆเลยบัดเอาละมือแรง
เอาเอาจะไปมาผมผมเฮียให้ผมผมก่อน
เดือนมืดผู้ดีแม่นบ่
อืมจะคำกว่าเหมือนแดง
มันมันเลี่ยมยิบซ้ำยิบนะบ่ อืม
เป็นยังไงก็ตึกแหบ้านเทือหนึ่งปดเป็นชั่วโมงว่าตึกแหห่วย
เออก็ธรรมดาละเราอยากหากิน
ตะกี้คือว่าถ้าเขาอยู่สันโอ้ยพวกมันเป็นบ้าตึกแหแต่เข้าถือปืนตะกี้ บ้านเทือเดียวปดเป็นชั่วโมงกูอยากปลากูไปตึกสากูก็ได้เห็นไหม
อย่าเว่ารู้อย่าเว่ารู้ เอาเบิ่งพี่ บอกยังรู้ขวดใหม่ๆงูนี่ปุ้ยอยู่พุ่นน่ะ
ใช่แล้วโอ้พี่น้องเบ้อถือมือข่อยใช่
นี่แหละขวดใหม่ดี บ่เป็นหยังดอกหวังดีอยู่
อืมพี่น้องเนี่ยครับผม
อืมคักบ่บาน
คุณนะเขาไปทางใน
โอ้ยพี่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 
โอ้เนี่ย
อืมขวดใหม่ๆเลย
เกือบเขาบ่มานี่ตัวนี้
ขวดใหม่ๆเลยครับหลังจากฝนตกพี่น้องเอ้ยพุ่น
พุ่นได้ทางในพุ่นเฮียพุ่นพุ่นพุ่น
อืม
ทางในครับผม
คักบ่มื้อแรงนี่บ่ได้รับได้นอนในโรงพยาบาลป่านี่
นี่ครับ โอ้ยหมองเก่านี่เราเมื่อเห็นความมากวางแต่ว่าไม่บ่ได้ยิงในเทื่อนี่ แต่ข้าวแต่ไม่ไม่มากวางไป
โอ้ย
ไปบ่มีมีไปบ่เฮีย
นี่เป็น อันนี้ก็น่าสงสัยอยู่นี่ ไปลงไปเอานี่เอานี่กันกันนี่ เอาขั้นนี้ก่อนไหมห่วย มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ควายเด้อผมบ่อยากเห็นแฮงเด้อ
ใส่ละ
เบิ่งการขวดไม้ดินสไลด์ลงมาเห็นบ่
อืมโอ
คุณน่ะหูยหูนี่ละให้เบิ่งเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งหูนี่เนี่ย
้ ใส่ใส่
พี่พี่พี่
มึงละมือแรงนี่ป้าดขี่ขี่พี่น้องขี่ นี่ครับผมบาทนี่ใส่นี่เลยนี่มือแรงนี่
พี่พี่พี่อุ้ย
เนี่ย
นี่ที่ละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่น่ะขวดไม้ดินพังยาวๆอยู่ครับ
ข้างตัวเอาผ้ากวาไปใส่เอา
เอา เอาใส่มันฟังอยู่นี่เนาะ
พุ่นเนี่ยครับผม
พุ่นน่ะหมอนี่เว้าแล้วบ่เชื่ออุ้ยอยู่เทิงอยู่นะ
แห่งคือนี่แหละมันจะอยู่นี่แหละ
เปิดให้เบิ่ง เฮ้ยหยังอันนี้
เออนี่โอ้หนู
หยังอันนี้ หนูจะได้ขี่ตัวนี้
พี่แล้วพี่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 ครับผม
อืม
โอ้
ฝากเลยพี่น้องเอ้ย
ขั้นนี่แหละครับผมไปประมาณนาสิได้อยู่ เอาดีเด้อเฮีย
เดี๋ยวเลือกก่อนเลือกเลือกตามประสบการณ์เรียนมาได้บ้านตปส
นี่ละนี่ยังมีกอพี่เก่าพี่ไก่นี่
อืม พี่เห็นบ่อยู่ใต้พี่
พี่ครับเบิ่งมันมันสวดลงมาเนาะ
นี่ขวดไม้ด้วยนะ
มันปลาจะให้เบิ่ง
นี่ขวดไม้ขี่ยังเกียมอยู่นี่นะขี่เก่าขี่ไม้
อืม เคยนี่เดี๋ยวโอ้เมียเบิ่งพี่น้องแกขี่มันอันเนี้ย
หูหูหูอยู่ไหน
อืม
อืมขี่ขี่ไม่ไหม้นี่ครับมันเปียก
อืมมันเปียกอันนั้นเปื้อนขี้ดินลงมา
จับจับจับพี่น้องมึงในลงทุนในนมมาไป
บ่บ่โอ้ยผมครับผมมันอยู่ใต้อันหากอันนี้
บอกยากเว้ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าฝนตกแล้วมันสิหาง่ายฝนตกห้วย
นี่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  นี่เด็ดเด็ดเลยนี่ไม่ไหม้เห็นบ่นี่
โอ้
เอานุ่มมาป้าจะเปรียบจะเปรียบเทียบความไม้ของดินมันขวดเห็นบ่
เนี่ย เออเออเออ
เมื่อคืนนี่ครับพี่น้องเมื่อเรื่องอยู่ปลายมีดผมนี่แล้วก็มาเบิ่งดินเทิงที่เป็นดินเก่าเห็นบ่
เออ นี่ก็ควัดไม้คือกันนี่
นี่ความแห้งความแห้งบ่ไหม้บุ้ยเบิ่งขี่แล้ว เอาเอานี่ของดี
เฮ้ย
เอาเนี่ย
นี่ครับผม ผุ่นพี่น้องเอ้ยผุ่นมันมาเนาะ เอ้ย
รู้แท้แม่นบ่
นี่ครับผมเจอแท้จากประสบการณ์นี่บ่มาสิบ่หนีไปเท
มา เอาถุงเขามาบาน จิคำ
นี่พี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนผมครับ เอ้า
นี่นี่มองนึงเนาะนี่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 มองนึงแม่นบ่ขั้นน่ะเนาะ
คุณละครับผมมองหนึ่งกำลังเขากำลังเขาสิไปเนาะ
เออสิไปอีกครับนี่กวางนี่กวางนี่สิไปนี่ตะเว้นก็กำลังแดงๆงามๆฝากตอนพี่น้องโอ้ยดอกกากะเล่า บานเช้าเมื่อกลางสีตะวันค่ำนะครับผมสู้ไปเพิ่นเบิ่งในสีม่วงๆนี่
ใส่ ตะเวนแดงอยู่แต่ว่าหน้าเจ้าคือดำปื้อๆอยู่
เอามันถึงเหียเนาะ เฮ็ดแนวไรหาอยาก้หากิน
โอ
แหล่ก็สร้างมันหน้าหนาแต่ว่าใจมันบ่แหล่
เอาและบ่เฮียอย่าเอาใส่ใส่
เอาเลยเอาเลย
ใส่ปากหูเลยบ่
ตัวนี้เราใส่ปากหูแล้ว นี่นี่นี่เบิ้งที่ตะโพงข้างในผมมาพี่น้องเบิ้งน้ำเนี่ยอีกเทื่อนึง เห็นบ่อยู่อยู่ใต้แป้นปีกเห็นบ่
อืม
อยู่ใต้ปีกใหม่ครับพี่น้อง ผมว่าจะเอาใส่นี้แต่ว่า
มันที่ยิ่งยากนะแปดนี่เอาใส่นี่นี่ใส่นี่
เออมันมัน บ่ตัวตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมแล้วนะ กองแรกครับพี่น้อง
เส
นี่ครับ
เออเออ
กองนี่ละตัวนี้ละเพิ่นก็จะเอามาง่อยเจ้าข้ออย่างเที่ยวมัน
ลุกออกลุกเข่าไม่หันแล้ว จมบ่วะ
เอา มันมันมัน มันนี่ มัน หนึ่ง เดี๋ยว ต้นเดียวจังไหนนอ
เอาไว้หันละไว้หันนั้นไกลกันโพด
โอ้ยก็ให้เพิ่นออกมาพ่อโลดเจ้าก็ได้นมบ้านฟ้า
ข้านซอง เอาว่างระยะคือเบ็ดใส่เบ็ดนะนะ
นะ มาอยากหากินสิว่าขานอยู่เพิ่น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวกวางหนึงเนาะสู้พี่สู้น้องเบิ่ง
ใส่เสียวใส่ใส่
อืมข่อยมักแท้นี่แม่
เออนี่แล้วขี่ไหมไหม
ข่อยมักหลักฐานเพิ่นถิ่มไว้นี่แม่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งหลักฐานพี่น้อง เบิ่งเพิ่นถิ่มอุ้ยยังใหม่ๆเด้ เนาะ
เออ
เอาเนาะ
อืม
เอาอยู่บ่หัวหน้า
ขากมัน
เอาเอาเถอะเนาะนี่แหละครับ
เอาแต่ตีนมัน
อืมมักแท้ๆหลักฐานเพิ่นถิ่มไว้เนี่ย เฮ้ยแล้วเพิ่นก็สินั่งอยู่เดี๋ยวมื้อแลง ตัดหญ้ากันครับ เอาทีทีเลย ตองกองในพวกกองนั้นโลดแห่งดีจะซุ่มไรแห่งหนาเลยอะอยู่
พี่แห่เขาสิง
นะสอง นะ ซุ่มซุ่มมาตนาเลยๆนี่ละ อุ้ยคือปากแคบ
นี่แหละครับผมระยะยิ่งเนาะ กล่องหนึ่ง ครับ จังสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งไม้เนี่ยครับผมกล่องหนึ่งอยู่นี่แหละนี่ นี่แหละครับผม ขอดหญ้าไว้ เฮียหนุ่มกำลังสิสอบอยู่หนุ่มบ้านป่าเสียวต้นนี่อีกกล่องหนึงครับพี่น้อง
ใส่ใส่อีกหลายอยู่บอกคนนี้
ที่ใส่อีกหลายอยู่ครับ
แต่ว่าหาหลักๆไปก่อนน่ะนะ
ได้หรือเปล่าเฮียเอามองได้ให้พี่น้องมึงดูผู้ลงคนก็ว่ามีแต่จากเบิ่งยิ่งผู้ยังคนก็จากเบิ่งเขาเรียกทำเล่
ได้แล้ว นี่นี่เด้อนี่นี่ นี่นี่นี่เพิ่นควัดเมื่อคืนนี่ครับอยู่ปลายนี่เห็นบ่
เออ
ดินยังซุ่มแต่ว่าหมองทางมันเที่ยวสังเกตเด้อบ้านเพิ่นนั่งเห็นบ่เพิ่นนั่งเวลาเพิ่นนั่งกินนี่นี่เบิ่งเลยนี่นี่แต่อีหยังพี่น้องว่าเห็นบ่เอามาใกล้ๆพี่น้องเบิ่งนี่แม่นเลยครับ นี่ละควัดขึ้นมาก็สิมานั่งเหียนหรือเสวนากันอยู่นี่ละ
บ่
เอานี่ละ
สภากาแฟมันที่นั่น
แม่นตามตามที่เคยเรียนมานะประสบการณ์เอาเทิงเอาเทิงนี่
เอาใส่เอาใส่ เอาเทิงกันบ่
แม่นใส่เลยเด้นี่
ใส่ตัว
นะ
บ่เห็น
เห็นอยู่ว่า
บ่
เอาซ้ำนี่เป็นหยังไกลๆรวดนุ่มบ้านป่าแต่เก่าเรามากแนวนี้เลยพี่น้อง
บ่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  มันบ่เห็นเนาะ
เอาวางแม่นบ่
ข้างหน้ามันออกรถจะทึ่งๆมาต้องเอาออกเอาข้างหน้าน่ะห้อยซ้ำลูกปืนเขาจักหน่อย เฮ้ย
<laughs> เห็นอยู่บ่นี่
ออกที่หลายบ่เห็นเลยบังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายหานี่ดิ
เออเห็นแล้วบาดเออเห็นแล้ว คัก คัก
พ่อบ่
พ่อ นี่นะครับกองเขาพี่น้อง
ยอดยอด
แต่เหี่ยว ผู้เพิ่นอยากเบิ่งแง้มยิ่งก็อยากเบิ่งผู้อยากคลิปต่อกันก็เบิ่งครับผมเนี่ย
มามาเบิ่งมาเบิ่ง
ก็อยากอธิบายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
มาเบิ่งเลยครับ
การกองเขาเนาะเทียมันสิได้เป็นตัวเป็นหยังผู้ลางคนก็อยากเห็นไม้เห็นหยังว่าการเลือกทำเลกองแนวได้มันสิออกดี
นี่แล้ว นี่แล้วนี่เห็นบ่คว้างมาเที่ยวมาแตะปองในเห็นบ่นี่แล้วพี่น้องสังเกตเพิ่นขี่ไปครับ
อืม เอาหันนั่นครับผมนี่
นี่แล้วสิว่างสินี้แบบที่นี่นี่มองเพิ่นนั่งหลักๆเท่านั้นก็ฮู้เท่านี้ก็ฮู้นะ
นี่ พุ่นครับผม นี่แหละการกองเขาเนาะพี่น้องเนาะผู้ยังคนก็อยากเบิ่งแต่ย่ามยิ่งผู้คนก็บอกว่าคือบ่เอาคลิปต่อกันเนี่ยมันสิยาวเป็นชั่วโมงหนุ่มบ้านป่าก็เลยไปเฮ็ดยาวครับผม
เอา
อยากเอาหลักๆให้พี่น้องเบิ่งแบบว่าเลือกทำเลทำหยังนี่ล่ะ ก็จักสิว่าได้การได้การ
เห็นบ่
คักพ่อพ่ออย่าไปเฮ็ด
เห็นบ่เห็นบ่ ตอนยาไปนี่
นี่แหละพี่น้องหนูย่ำแห้งเข่าดี ไก่น้องสาครับผมคอมเมนต์ผู้ใดไปหาอยากหากินกัน เล็งใส่น้องสาโหลดครับมันอยู่สิอยู่ใกล้น้ำย่ำนี่
มันหนาร้อนครับมันก็เดือนสี่แล้วเนาะมันนี่ก็แล่มแต่คำมันเป็นสิบคำแล้ววะ
อืม
ใกล้สิเบิดแล้วเอาอยู่ก็ อันนี้เนาะ ใหม่ๆนี่
เอาอยู่บนหัวสดเลย เอาสนเอาเกลือไหมมันอ้วน
เฮ้ยก็ทีเดียว ใหม่ๆเลย
พี่น้องเพิ่นยังถามอยู่นุ่มบ้านป้าไปเกลือเขาหนูทั้งไหนไปท่าน
เอานี่เอานี่เบิ่ง ใหม่ๆเลยนะ
เออเออนั่นละนั่นละเอากระมองเขาว่าตัวนี้
เบิ่งขี่ที่เราพูด
นี่แหละครับผมการเลือกอีกหมองหนึ่งเนาะ
นี่ขี่นี่นี่นี่ต้นว่าตัวนี้ไม้แห้งนะครับเห็นบ่นี่
นี่ตัวนี้ไม่ครับผมกระเซียวใส่นี้นี่
นี่เบิ่งสภาพดินเลยพี่น้องนี่ก็คือฝนตกแล้วดินมันเตียบแต่ว่านี่เธอเธอควันไหมนี่ครับนี่เห็นบ่ ยังปิวได้อยู่นี่
เอาใส่นี้เฮีย
เอาเส้นนี้นี่เส้นนี้
เออใส่นี้
เรียนมาอยู่บ่มาบอก
โอ้ย
ว้า
โคตรเท่ากับยืนคุ้มอยู่ผีตัว
เห็นอยู่บ่
เห็น แต่ว่าเอาทั้งเทิงมุ่งเป็นรังค่ายมันเนี่ยนั่นมองปากหูมันทั้งเทิงอ่ะ
เออ
นั่นมุ่งทั้งเทิงปากหูมันนั่น เออเอาทั้งหน้าออกบาดใบไม้ใบใบใบ ใบอิหยังกว่า
ไว้ว่า
เออใบบาดเออคักบาน
ตักว่า
เออใบไม้สองงามสองงี้ก็ไปถือได้ทั้งคืนหันบังบัง
อ่ะการพี่น้องการ แล้วละบาทนี่ โอ้ไม่มา
เอาอยู่นี่อีกสองกองเฮียมันฟังกับมีได้บานเขาสิขามเบ้งเลย
เอาก็ เอาก็เจ้าก็รอดดีไปเนาะ
มันใกล้พุ่นเดี๋ยวเขาไปโค้งเทิงพุ่น
เขาฟังพ่อแล้วนี้ นะครับ
ฟังนั่นยิ่งฟังน้ำพุ่น
เออ นี่ก็ย่างเมื่อนี้บานนี่แม่นบ่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่พาพี่น้องน้ำห้อยมา
อืม
มานี่เราก็สิมาเตะนี่พี่น้องแล้วหัวซักตรงนี้หมดแดงเพราะว่าตาเราบ่เห็นหุง
ว้าวมันนี่ก็เวียนใส่นี่เอาใส่เช็ค
อืม
สามกองอะไรเฮีย
มองเดียวเลยมองยืนนั่น
ใส่โอ้ยจะยิ่งไก่หลายมันมุนเนาะ
นี่ เออ
เออ
เนาะมองยืนเนาะนะ
เออเออ เลือกทำเลเราก็ต้องเลือกมองยืน เลือกทำเลมองในนู้นสิมากินมองยืนยังหาแต่งเสียว ใส่ให้พี่น้องมึงดู กองบ่ถือกมองก็บ่ค่อยจะเข่าได้พี่น้องครับบ่เข่าอยู่แต่ว่ามันหลายมือ
นี่คือขวดใหม่ๆเลยนี่ขวดใหม่ๆเลยนี่เอายืนยันความเป็นจริงครับ
นี่คือควัดใหม่ๆครับผมนี่
นี่ยังเป็นผงดินยังซุ่มๆเห็นมั้นี่
มันสิถือกินได้หูขี่ฮะ
โอ้บางทีละขี้อะ
นี่ครับผมเห็นมองหูเนาะ
อืม
อย่าจะเฮ็ดดินมันสิอันนั้นมันสิสงสัยว่ามันอีหยังมา
เอาใส่ใส่ให้มัน เดี๋ยวกว้าง
เอาใส่ปากกันเฮีย
บ่เอาใส่นี่
ใส่หันก็ได้
อันนี้เอาไปไปยืนไปยืนลงหัว
เอาหม่องเดียวรวด เทิงๆมาเป็นหยังนี่นี่นี่ไอ้นุ่ม หญ้าหญ้าเออหญ้าจะหุ่งนานละ เออ
เดี๋ยวเราผ้าขอเขา เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
ได้หรือเปล่าเฮีย
ได้แล้วว่าสิเอาร่องอีกกองหนึ่ง
นี่ครับผม พันเตียวใส่กันนี่เนาะกวางหนึ่งเนาะ
สิยืนมันก็ได้
นี่ครับปากหูก็ได้ นี่พี่น้องคันคันกวางเขาหนูนั่นให้ให้มันเห็นปากหูครับผมเพราะว่าหนูมันอยู่หูเนาะ มันยังสิคัก
อืมนี่ก็มีอยู่จ้ะ เอาสองเป็นหยังเอาเพื่ออะไร
เอาสองก็เอาสองอ๋อ
เนาะ
อืม
สองสอง
เฮ้ยหลายหลายพี่น้องว่าสิไปกองหมองหนึงคือสิพ่อละอยู่นี่นี่
เอามองเดี๋ยวสักกัน
เออเอาหมองเดียวครับจึงติดตามคลิปหน้าครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิเลาะบ่ทัว เนี่ยหนุ่มมันตึกเหียกับสินอนเบิ่งช่วงนี้แต่สิหนุ่มบ้านป่าอีกแล้วนี่
อืม ใส่เนาะ ไม่ยืมมันก็รู้
เอาหนีมันยังเหียนี่นี่นี่หลอดพุ่มโมโคกนี่
เออเสนอได้ความคิดเห็นเสนอได้
นี่นี่
โอ้กว้างขึ้นมา แต่ว่าก็ขี่อยู่ดิ
นั่นละมันได้กวางใช่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปบ้างมั้ย มันมันตัดความรู้สึกอยู่หน้าพี่น้องแต่ว่าสัตว์บางที่ครับ
นี่ละยืนมองเดียวเลยนี่
เอาอีกกองนึงนะ
เออนั่นละ กองเก้าข่อยละอยู่หันนี่ กองไว้บ่ได้มายิงแต่พูนพุ่นแต่
ปากหูอยู่ไสนะ
ปากเดียวกันนั่นละ
เอานี่นะ เออ
เนี่ยเจ้าพยายามสอกมาทางซ้ายเด้อ เปิดปองมาทางซ้ายมือเขาพี่มันจังเสียนเดี๋ยวเบิ่งบ่ยังบ่ได้แนมหลายกองมันยังได้ยืนอยู่หมองเดียว จังยางเอามันมันมันสิมุนผลสิมุนผลจังยางย่องเอา จังย่องเวียนมาเหนียว
เบิ่ง
คัก นี่ครับผมพี่น้องมองนี่ ก็จังสิมาให้พี่น้องจังสิมาแต่งกองเขาเนาะครับเนาะ นี่ครับผมอีกไม้หนึ่งไม้นี่ได้สิครับนี่นุ่มบ้านป่าว่า นี่แหละครับผมระยะห่างกันประมาณสามสี่เมตรครับสองเมตรต่ำซ่านี่อีกกองหนึ่งครับผม ให้มันเหลือกินรวดนี่ขันไม้แนวนี่ รับรองมาเปลืองเขาแม่นุ่มบ้านป้าแท้มือนี่ จากหลา หาอยู่หากินเนาะ เอาเหี้ยแตงดูเอา คอยสิยืนเล่งให้นี่ จะกองซี่บ่
กองหนึ่งก่อน
นี่ให้มันเห็นเบิดอยู่นี่นี่อยู่นี่นี่ครับพี่น้องกองหนึ่งเนาะ กองหนึ่งอยู่นี่นี่ครับผม อืม กองหนึ่งก็สิอยู่หัน เอาเอาแต่งให้พี่น้องเขาเบิ่งหล่นนี่เห็นซองไปน้ำกันเป็นซองไปน้ำกัน ทั้งตีนเด้อเฮียทั้งเทิงมาต้องเอาออกตีนอย่างเดียว เออเอาตีนอย่างเดียวเลยตีนอย่างเดียวเลย เออ คักปันนี่เออ ตีนอย่างเดียวตีนอย่างเดียวทั้งตีนพี่ เออพี่ละซื้อผ้าไปจ้าเจ้าเออ เออนั่นพ่อมาได้การ จงโป้ง โอ้สั่งได้วางก๋วยเตี๋ยวแท้เหี่ยว พี่น้องมันยังมาคอมเมนต์อยู่
คนมีประสบการณ์นี่เฮ็ด
พี่น้องมันมาคอมเมนต์อยู่อันไปน้ำกันนั่น ยังก็ไปน้ำกันนั่น แบ่งเงินกันอยู่ว่าคนว่า ผู้หนึ่งเรามาตอบแทนโอ้ยเบิ่งแต่เขาถือกันเนี่ยว่าสันเจ้าก็เอาสมองยังคืดนอว่าสัน คันว่าตามความจริงก็บ่พอสิได้บอกกันแบ่งดอกพี่น้องเฮ้ยแบ่งแต่กันเป๊กก็นั่นล่ะ
จังได อืม สอง
ครับผมอีกกองหนึ่งเนาะ
นี่ นี่เห็นบัดนี่
ขอยืนมองเดียวไว้ได้นี่
เออ นะ
เห็นไหมครับผม
นะ เห็นแม่นบ่
คักมัน
พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำพี่กองนี่กองขยับมา อืม
ครับพี่น้อง สำหรับกองเข่ามันนี่นุ่มบ้านป้าก็ว่ามันคักอยู่กับเฮีย แม่นอยู่บ่เฮีย
แม่น คักเลยเนาะ
คักกองเขาครับแต่ว่ามันสิออกมือไดนั่นบ่รู้เด้อ แต่ว่าก็คิดว่ามื้อแลงนี่อากาศอิหยังก็ดีเบิดคือสิพ่อโตแท้พี่น้องจังติดตามคลิปเฮามายิงมาจอบเนาะเพราะว่าหนุ่มบ้านป่าก็สิไปวางแผนก่อนกองเขาเฮาบ่หลายดอกพี่น้องซ้ำเห็นนั่นล่ะ บ่ กลับไปกลับมานี่นะครับผมประมาณ หมองทางย่างบ่ไรครับเพราะว่าหนูเป็นหนูขั้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าคิดว่าถ้าบ่ได้มื้อนี้มือไม่ก็สิเอาจนมันได้ครับ ผมเออถ้าบ่ได้อยู่นี่ปีหน้าหนุ่มบ้านป่าสิเศร้ายิงหนูซั่นเด้เออเพราะว่ามันเห็นหมายคักหน้าครับ ผม นี่แหละครับ ผมก็ฝากพี่น้องครับ ผมผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะผุ่นบ้านเฮาย่ามแรงก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดขึ้นมาสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ผม มาบ้านเฮาจังซี่ล่ะมันบ่ได้ต้อนรับแต่คนประสบความสำเร็จดอกครับ ผม อืมใครบ่ทันประสบความสำเร็จ ก็ขึ้นมาครับ ผมมายามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเนาะ เพิ่นเศร้าขึ้นหอดขึ้นหยังซั่นดอกเฮาก็จังกลับมาชาร์จแบตกลับไปสู่งานใหม่ครับ ผม บ้าน บ่ได้รอแต่คนประสบความสำเร็จกลับอย่างเดียวครับ ผมบ้านรอทุกคนกลับอ้วน แม่นบ่เฮีย
แม่น
อืม ไปพี่น้องไปจังพ่อกันคลิปอัน คลิปมายิ่งหมดแล้วครับหนุ่มบ้านป่ากับสิพาเฮียหนุ่มอวยเมื่อล่ะเพราะว่าตะเวนกับสิตกดินแล้วครับ ผมต้อนรับคลิปขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
ครับ